สูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ ไปงานสอร่วมช่างเกียรติหน่อยลูกปันหน้า จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไปเสยวะ ไปเสยวะ
งาน ทางวาตัว นี่นี่เลย
สม สมมันเฮ็ดยาก สมมันยากอีหลีสมมันยาก โอ้ ไอ้มึงสมมึงยากคักมันดิ โอ้
เป้าล่างเป้าล่างเป้าเหยียบเป้าเบน
ไหลแล้ว
มองไปเห็นจางไปหลายให้ สร้างกับสร้างหลาย มันหมันมันจะหาอยู่หากินเองดอก เกียร์
สมมึงยากว่าวันนี้ สมมึงยากว่า
เผาไฟเปิดทันทีนะครับระบบล่างระบบเผาทำงานหางบ้างเรียบร้อย ถึงทิศทางลม สำหรับงานสอรวมช่าง
ขึ้นดีอยู่ เฮ็ดจังไดได้ปะ สมมันยากดิมันขึ้นเดี๋ยวพอดีใจเลยเดี๋ยวนี้
ยอดเยี่ยมเบิ่งกันตอนล่องเบิ่งกันกับความเบา
มันข้าไป